สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทในมวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่18กุมภาพันธ์2567เวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ @pk24 พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี @pk24 ครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่ผมจะเริ่มไปที่ศึกมวยดีวิถีไทยก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะตามด้วยมวยไทย7สีเลยนะครับมาเริ่มที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา 12:15 น.โดยประมาณนะครับณเวทีจิตรเมืองนนท์นะครับหยกขาวบ็อกซิ่งสเตเดียมแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดนะครับผ่านช่อง PPTV HD ช่อง 36 มาให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทางบ้านด้วยนะครับ เริ่มที่คู่ที่1นะครับของมวยดีวิถีไทยนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเป๊ปซี่ซูจิบะหมี่เกี๊ยวนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือเมาคีเล็กออูดอุดรนะครับพิกัด105ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงเป๊ปซี่มา 104.5 ขาด 0.5 ส่วนฝ่ายน้ำเงินเมาคีเล็กมา 104.7 นะครับ 104.3 นะครับขาด 0.7 นะครับคู่นี้ความสูงความยาวก็ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเป๊ปซี่จะดูลอยๆกว่าเหลื่อมๆกว่านะครับ คู่นี้นะครับต้องบอกว่า เรทมวยดีวิถีไทยนะครับช่วงเช้ายังไม่เปิดนะครับยังไม่เปิดทุกคู่เลยนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามีมวยปรับเปลี่ยนด้วยนะครับทำให้มวยดีวิถีไทยนะครับเรทช่วงเช้ามายังไม่เปิดทุกคู่เลยนะครับคู่นี้เรทก็ยังไม่เปิดนะครับแต่ว่าชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับความสูงความยาวดูได้เปรียบนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นี่ใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเป๊ปซี่ดูว่าได้สูงกว่าได้ลอยกว่าอาวุธยาวๆถึงก่อนนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวเรทยังไม่เปิดครับ คู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คือ 90,000 สกสุไงยิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับหนุ่มบางพลีซูจีบะหมี่เกี๊ยวพิกัด150ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงนะครับ 90,000 มา 149.1 นะครับขาด 0.9 ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับหนุ่มบางพลีมา 148.6 ขาดน้ำหนักเยอะพอสมควรนะครับขาดไป 1.4 เลยนะครับดูว่าขาดด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับหนุ่มบางพลีน้ำหนักขาดเยอะกว่าครับ ทางด้านฝ่ายแดงคู่นี้ความสูงความยาวก็ทางด้านฝ่ายแดงนะครับจะดูลอยๆกว่านะครับเนื้อตัวก็หลวมๆด้วยกันทั้งคู่นะครับเพราะว่ามาเข้าเวรแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบแต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับ 90,000 จะรู้ตัวก่อนนะครับรู้ตัวประมาณ1สัปดาห์ส่วนฝ่ายน้ำเงินรู้ตัวประมาณ 3-4 วันนะครับทางด้านแทนทั้งคู่แต่ทางด้านฝ่ายแดงรู้ตัวก่อนครับและทางด้านฝ่ายแดงก็ ดูว่าสูงกว่าลอยกว่าเนื้อตัวอาจจะดูหลวมๆทั้งคู่นะครับฝ่ายแดง 90,000 นี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดนครปฐม วัย 22 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่สกสุงหายิมนะครับมีคุณสมคิดคุ้มแว่นนะครับดูแลเป็นมวยขวาครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมสัดแข้งขวาขอล็อกรัดตีเหนียวแน่นนะครับเก๋ากระดูกดีแต่ว่าหายจากเมืองกรุงไปนานนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับก็ชนะ2แล้วก็สะดุดแพ้1ล่าสุดของทางฝ่ายแดงนะครับ 90,000 ก็ชนะอองลีโรงเรียนราชวินิตบางแก้วที่นครปฐมมานะครับ13 มกราคมปี 67 ประมาณ2 เดือนที่ผ่านมานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับหนุ่มบางพลีเป็นนักชกจากอุบลราชธานีวัย 26 ปีนะครับดูว่ากระดูกมวยทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูดีกว่านะครับเป็นมวยขวา ฟิตซ้อมอยู่ที่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับมีคุณสุนทรเพชรเลือดนะครับเป็นหัวหน้าคณะเป็นมวยขวาครบเครื่องนะครับสาดแข้งต่อยหมัด ฟันศอกเจาะยางรุนแรงครับอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายนะครับก็ถือว่ากระดูกดีไม่แพ้กันนะครับแต่ว่าหายจากเวทีเมืองกรุงไป ไม่ต่างกันนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชนะ2ไฟแล้วก็แพ้1ไฟล่าสุดนี้ก็แพ้คะแนนเพชรเมืองลุมนะครับสิคูเพียรนะครับที่ไทยไฟลีกนะครับส่วนอีก2ไฟที่ผ่านก่อนหน้านั้นก็ชนะรวดแล้วก็เป็นการน็อกเอาท์ทั้ง2ไฟเลยนะครับนั่นหมายความว่าคู่นี้นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินต้นๆนี้อันตรายเลยนะครับรุ่นนับรุ่นน็อกได้เลยนะครับเลทยังไม่เปิดนะครับแต่ว่าคู่นี้ผ่าน3ยกไปแล้วไม่หลับหล่นนะครับผมชอบไปที่ความสูงความยาวของทางด้านฝ่ายแดง 90,000 นะครับสกสุไงยิมนะครับต้นๆไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนต้องลุ้นนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นประเภทอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยนะครับแต่ว่าเนื้อตัวไม่สวยรวมๆด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ถ้าผ่าน3ยกไปแล้วผมมองว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับวันนี้น้ำหนักมาสวยกว่านะครับแล้วก็ได้สูงได้ยาวกว่าเข่าแหลมแทงเจ็บมากกว่าไปปลายไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนนะครับต้นๆไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนไปปลายน่าจะอาศัยเพลงเข่า ที่เราหลอนนะครับบวกกับสูงยาวกว่านะครับเบียดแซงเอาชนะหนุ่มบางพีซูจีบะหมี่เกี๊ยวไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับ 90,000 สกสุหงายยิมนะครับต้นๆไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนไปปลายดูว่าเข่าไหนเดียวแน่นกว่าวันนี้น้ำหนักมาสวยกว่าแล้วได้สูงกว่าได้ลอยกว่าด้วยนะครับเลทยังไม่เปิดนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดง 90,000 สกสุหงายยิมลุ้นท้ายๆครับ มาถึงคู่ที่3ครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเพชรวานอน JSP ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสั่งลบแดงพนมดงรักพิกัด118 ปอนด์ช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงเพชรวานอนมา118 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดส่วนฝ่ายน้ำเงินมา 119.1 ลดจุด1ความสูงความยาวก็ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสั่งลบจะสูงกว่าลอยกว่านะครับเลทยังไม่เปิดเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสั่งลบแดงพนมดงรักนะครับดูว่าสูงกว่าลอยกว่าบรรยากาศก็น่าจะดูดีกว่านะครับเพราะว่ามีทางด้าน เสียแดงพนมดงรักนะครับผู้ช่วยโปรโมเตอร์ของ ศึกจิตเมืองนนท์อยู่แล้วนะครับดูว่าบรรยากาศก็ดูดีกว่านะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสั่งลบแดงพนมดงรักนะครับเลทยังไม่เปิด คู่ที่4นะครับฝ่ายแดงก็คือดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์นะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ ไผ่แดงเกียรติทรงฤทธิ์นะครับพิกัด138ปอนด์ต่อ140ปอนด์นะครับคู่นี้ฝ่ายแดงนะครับดวงสมพงษ์ต่อย138ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับไผ่แดงต่อย140ปอนด์นะครับฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน2ปอนด์เพื่อความเหมาะสมนะครับช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงดวงสมพงษ์มา 138.1 ลด 0.1 ส่วนฝ่ายน้ำเงินไผ่แดงมา140ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับ ความสูงความยาวก็ทางด้านฝ่ายแดงดวงสมพงษ์จะสูงกว่าลอยกว่านะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้ว1ครั้งนะครับในศึกวันลุมพินีก็เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์นะครับที่เอาชนะคะแนนมาได้นะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นะครับก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับดวงสมพงษ์จะดูดีกว่านะครับเพราะว่าสะดุดแพ้เพียงครั้งเดียวส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับไผ่แดงนี่สะดุดแพ้ไป2ไฟนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงดวงสมพงษ์จะดูดีกว่าและที่สำคัญเคยเอาชนะมาแล้ว1ครั้งด้วยวันนี้ต่อหนัก1ปอนด์แต่ไม่ได้ต่อรูปร่างนะครับ ก็ยังได้สูงกว่าได้ลอยกว่าอยู่ดีนะครับก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์นะครับก็วันนี้น่าจะย้ำแค้นไปได้แบบสนุกอีก1ครั้งนะครับแต่จะมีราคาแนะนำให้บางทุนด้วยนะครับเพราะว่าทางด้านดวงสมพงษ์นี่มาเข้าเวรแทนนะครับการเตรียมตัวอาจจะดูเป็นรองนะครับเพราะว่าเดิมทีขึ้นรายการเอาไว้เป็นซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์จะชกกับไผ่แดงนะครับล่าสุดปรับเปลี่ยนเป็นดวงสมพงษ์นะครับก็ดูว่าการเตรียมตัวอาจจะดูเป็นรองนิดๆนะครับแต่ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์นะครับวันนี้น่าจะย้ำแค้นไปได้แบบสนุกอีก1ครั้งครับเรทยังไม่เปิดครับต้องบอกว่า เรทของมวยดีวิถีไทยยังไม่เปิดทุกคู่เลยนะครับก็มาย้ำ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับคู่ที่1ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวคู่ที่2นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับ90,000สกสุงายิมนะครับต้นไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนลุ้นไปปลายครับคู่ที่3ครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสั่งลบแดงพนมดงรักใหญ่ยาวกว่าครับและคู่ที่4ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ก็ใหญ่ยาวกว่าบรรยากาศดูดีกว่าด้วยครับและสำหรับมวยชอบ1ตัวของมวยวิถีไทยในวันนี้ชอบไปที่คู่ที่1เลยนะครับฝ่ายแดงนะครับเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยว มาต่อกันที่ศึกมวยไทย7สีนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับสัปดาห์นี้มีมวยรอบปูนเสือให้ลุ้นกัน2คู่นะครับมาเริ่มที่คู่ที่1นะครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่13สาย4นัดที่3นะครับคู่นี้คนชนะจะคว้าตัวรอบ8คนสุดท้ายนะครับเป็นใบที่7นะครับส่วนคนแพ้ตกรอบเลยนะครับฝ่ายแดงนะครับนิวปกรณ์สอโชคมีชัยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมพิกัด112ปอนด์เมื่อช่วงเช้าทั้งคู่มา112ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวก็ทางด้านฝ่ายแดงนะครับนิวปกรณ์จะดูลอยๆกว่านิดๆนะครับ ฝ่ายแดงนิวปกรณ์นี่เป็นนักชกจากนราธิวาสนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สอโชคมีชัยนะครับมีตู่เสียตู่สอโชคมีชัยนะครับสุรกิจมิ่งเมืองนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับเป็นมือขวาครบเครื่องสายแข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงปั้มตีแข็งแกร่งนะครับศอกคม3ฟอร์มหลังสุดก็ชนะ2แล้วก็สะดุดแพ้1นะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนสิทธิ์ลักปอไผ่แดงที่เวทีช่อง7สีนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดนาทีเป็นนักชกจากจังหวัดสุโขทัยนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่พดุงชัยมวยไทยยิมที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับมีคุณพดุงชัยพันนุมาหัวหน้าคณะนะครับเป็นมือขวานะครับเปิดเกมสัดแข้งต่อยหมัดวงในปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับ3ฟอร์มหลังสุดก็ชนะ2สะดุดแพ้1ฝ่ายเช่นเดียวกันนะครับล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็แพ้คะแนนเป็กปตททองทวีที่เวทีช่อง7นะครับ คู่นี้เรทหลังจากชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับนิวปกรณ์ไปต่อ 5-2 เลยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างแพงครับก็นิวปกรณ์นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเต็งนะครับที่จะคว้าแชมป์กลุ่ม 4 นี้เลยนะครับก็วันนี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงครับนิวปกรณ์สอโชคมีชัยนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมนะครับไปได้แบบสนุกแล้วก็คว้าตัวรอบ8คนสุดท้ายเป็นใบที่7ได้สำเร็จนะครับเรทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนิวปกรณ์สอโชคมีชัยเป็นต่อ 5-2 ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับนิวปกรณ์สอโชคมีชัยครับ มาถึงคู่ที่2นะครับก็ยังเป็นรอบปูนเสือครั้งที่13นะครับสาย D นัดที่3ครับคู่นี้คนชนะจะคว้าตัวรอบ8คนสุดท้ายเป็นใบที่8ทันทีเลยนะครับส่วนคนแพ้นะครับก็จะตกรอบกลับบ้านทันทีเช่นเดียวกันนะครับ มาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือ1สยามสอเดชพันธ์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเพชรตะวันเพชรจินดาพิกัด112ปอนด์ครับเมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงนะครับ1สยามมา112ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรตะวันมา 112.2 ลด.2 นะครับความสูงความยาวก็ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตะวันจะดูสูงกว่า100กว่านะครับ ฝ่ายแดงนะครับ1สยามเป็นนักชกจากจังหวัดตรังนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สอเดชพันธ์นะครับมีพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์หัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยซ้ายเข่าในเหนียวเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงขวางหน้าปั้มตี ขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงนะครับบูดุดันนะครับเป็นนักชกที่ฟอร์มสดเลยนะครับก็ต้องบอกว่าประเภทอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายด้วยนะครับ4ไฟหลัง5ไฟหลังสุดนี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแต่ว่าเป็นการชกที่เวทีภูธร ชนะที่เวทีภูธร4ไฟนะครับที่สำคัญเป็นการชนะน็อกทั้งสิ้นเลยนะครับล่าสุดนี้มาต่อยในมวยรอบใช้สิทธิ์ตัวสำรองก็โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องชนะคะแนนคู่ต่อสู้มาอีก1ครั้งนะครับก็ถือว่า5ฟอร์มหลังสุดทั้งเวทีภูธรและเวทีเมืองกรุงของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะรวดเลยนะครับและเป็นการชนะน็อกไปถึง4ไฟเลยนะครับล่าสุดนี้ต่อยใช้สิทธิ์ตัวสำรองนะครับต่อยมวยรอบปูนเสือนะครับชนะคะแนนโรบคอปออุดอุดรที่เวทีช่อง7สีมานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตะวันเป็นนักชกจากจังหวัดลพบุรีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ เพชรจินดาที่จังหวัดลพบุรีนะครับแล้วก็ไปฝากปล้ำฝากซ้อมที่ลูกเจ้าพ่อกุมภกันด้วยนะครับมีพันเอกพิเศษศักดาเพชรจินดานะครับเป็นผู้จัดการเป็นมวยซ้ายเช่นเดียวกันนะครับครบเครื่องสูงยาวเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงไล่แขนขวางค้ำแทงศอกสวนรุนแรงบูดุดันนะครับ3ฟอร์มหลังสุดก็แพ้2ชนะ1ล่าสุดนี้แพ้คะแนนนิติกรสวนน้ำทานคีรีที่เวทีช่อง7สีมานะครับ 3 ฟอร์มหลังสุดดีทางด้านฝ่ายแดงดูดีกว่าครับเลทหลังจากชั่งนะครับหมายแรกเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับ1สยามสอเดชพันธ์นะครับเป็นต่อ19ครับดูว่าหัวจิตหัวใจดวงโตกว่าฟอร์มสดกว่านะครับแต่ว่าวันนี้ผมชอบไปที่อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตะวันเพชรจินดานะครับเพราะว่าช่วงหลังฟอร์มเป็นรองก็จริงนะครับแต่เรื่องหัวจิตหัวใจก็ดวงเล็กไปนิดนึงนะครับไปปลายนะครับมีเหี่ยวมียุบมีย่นให้เห็นอยู่หลายๆไฟเลยนะครับแต่น่าจะได้รับการแก้ไขจากทางทีมงานมาบ้างนะครับวันนี้ผมดูว่ากระดูกที่เวทีเมืองกรุงดีกว่านะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าฟอร์มจะเป็นรองแต่ว่าช่วงหลังจะชกที่เวทีเมืองกรุงตลอดเลยนะครับวันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตะวันเพชรจินดานะครับต้นๆจังหวะฝีมือสูงยาวกว่านะครับชิงทำก่อนต้นๆผมมองว่าน่าจะออกนำไปก่อนนะครับแต่ถ้ามีราคาแนะนำให้บังทุนด้วยเพราะว่าเพชรตะวันนะครับไปปลายไม่ค่อยดีนะครับ3ไฟหลังสุดนี่ชนะ1อีก2ไฟนี่แพ้2ไฟนี่แพ้แบบหมดแรงไปปลายให้เห็นทั้ง2ไฟเลยนะครับดูว่าแรงปลายดูไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าวันนี้น่าจะได้รับการแก้ไขปรับปรุงมาเป็นอย่างดีแต่ผมชอบไปที่ความสูงความยาวและกระดูกที่เวทีเมืองกรุงดูดีกว่าของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตะวันเพชรจินดานะครับคู่นี้เลทหลังจากชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับ1สยามสเดชพันธ์เป็นต่อ19ครับหัวจิตหัวใจดวงโตกว่านะครับแต่อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตะวันเพชรจินดานะครับดูว่าสูงกว่ายาวกว่ากระดูกที่เวทีเมืองกรุงช่วงหลังก็ดีกว่าด้วยครับอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตะวันเพชรจินดาแล้วก็แนะนำให้ซื้อขายแต่งตัวบังทุนด้วยครับ มาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเด่นสยามเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินวันวิเศษลูกบ้านใหญ่พิกัด119ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงเด่นพยัคฆ์นะครับมา 119.4 ลด.4 ส่วนฝ่ายน้ำเงินวันวิเศษมา 119.8 ลด.8 นะครับความสูงความยาวนี่ใกล้เคียงกันเลยนะครับปาดหัวตัวเท่า ฝ่ายแดงนะครับเด่นพยัคฆ์เป็นนักชกจากจังหวัดสตูลนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับมีเฉียบเกียรติเพชรเป็นผู้จัดการนะครับเดียเกียรติเพชรนะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีเสียศักดิ์ศักดาชุมเกตให้การสนับสนุนเป็นมือขวาครบเครื่องนะครับสัดแข้งต่อยหมัดรุนแรงไล่แขนปั้มตีเหนียวแน่นหลักเหลี่ยมดีนะครับเคยเอาฟอร์มสดนะครับฟอร์มสดเลย3ไฟหลังสุดชนะรวดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเคยเอาชนะคู่ต่อสู้มาในวันนี้1ครั้งนะครับล่าสุดนี้ชนะน็อกยกที่3วันวิเศษลูกบ้านใหญ่ที่เวทีช่อง7ครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับวันวิเศษนี่เป็นนักชกจากจังหวัดตรังนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สเดชพันธ์นะครับมีพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์นะครับหัวหน้าคณะปาโจลูกปั้นใหญ่นะครับประวิตรถืออยู่ให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนะครับเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับไล่แขนขวางหน้าฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับเคยแพ้คู่ต่อสู้มาในวันนี้1ครั้งนะครับ3ฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะ2สะดุดแพ้1นะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนธีรเดชช้างนครศรีที่เวทีราชดำเนินมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่าสถิติก็ทางด้านฝ่ายแดงก็ดูดีกว่านะครับเพราะว่าเคยเอาชนะน็อกมาแล้ว1ไฟนะครับแต่ว่าหลังจากที่ทางด้านฝ่ายแดงเอาชนะน็อกทางด้านฝ่ายน้ำเงินมาแล้วครับก็ยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวร่างกายอีกเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินหลังจากที่แพ้น็อกทางด้านฝ่ายแดงไปแล้วนะครับก็มีการเคลื่อนไหวร่างกายอีก1ไฟนะครับโดยเอาชนะคะแนนคู่ต่อสู้มาด้วยนะครับผมดูว่าช่วงหลังร่างกายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับน่าจะดูดีกว่าเพราะว่ามีการเคลื่อนไหวร่างกายต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่านะครับเลทหลังชั่งนะครับเปิดเสมอฝ่ายแดงนะครับ คนที่เคยชนะมานะครับเปิดอยู่ที่เสมอเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลคู่นี้ก็อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับวันวิเศษลูกบ้านใหญ่ผมดูว่าช่วงหลังร่างกายดูดีกว่านะครับ มาถึงคู่ที่4นะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรพลันชัยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินครับวินสิทธิ์เจนิ่มพิกัด130ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงเพชรมา 130.2 30.4 ลด.4 ส่วนฝ่ายน้ำเงินวินมา130ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวนี่ใกล้เคียงกันเลยนะครับปาดหัวตัวเท่า ฝ่ายแดงนะครับเพชรนี่เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่พลันชัยนะครับมีโกเดะพลันชัยอดิเทพวรพันธ์เป็นผู้จัดการเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องเข่าในเหนียวแน่นนะครับสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งหมัดศอกรุนแรงนะครับบูดุดันตามฟอร์มหลังสุดชนะ2สะดุดแพ้1นะครับล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรก็ชนะคะแนนเพชรมรกตสิทธิ์นายกทวิปตพงศ์ที่สุราษฎร์ธานีนะครับในศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรสัญจร ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับวินนี่เป็นนักชกจากจังหวัดชัยภูมินะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่มีณโยธินนะครับมีธนาเจนิ่มนะครับนิ่มนวลโบดหอมร้อยตำรวจเอกสมพงษ์โบดหอมนะครับเป็นผู้จัดการนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงปั๊บฟัดรัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งหมัดศอกรุนแรงบูดุดัน3ฟอร์มหลังสุดชนะ2สะดุดแพ้1นะครับล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินวินก็ชนะน็อกยกที่2เมาคลีวอจักรวุฒิในศึกวันลุมพินีนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นะครับใกล้เคียงกันเลยนะครับแต่พอพลิกสถิติของคู่นี้นะครับเคยพบกันมาแล้ว1ครั้งนะครับ12 ธันวาคมปี 64 ประมาณ2ปีกว่าๆที่ผ่านมานะครับเป็น ชกกันในศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับช่วงนั้นศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรน่าจะต่อยที่เวทีราชดำเนินนะครับแล้วก็เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับวินเคยเอาชนะคะแนนทางด้านฝ่ายแดงมาได้นะครับวันนี้เป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรพลันชัยมาดูว่าจะแก้แค้นได้สำเร็จหรือว่าจะยิ่งแก้ยิ่งยุ่งนะครับแต่เรื่องการเตรียมตัวนะครับทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี้การเตรียมตัวอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ก็มีการซ้อมรอรายการอยู่ตลอดนะครับน่าจะรู้ตัวประมาณช่วงวันพุธนะครับมาเข้าเวรแทนทางด้านปฏิหารพอหลักบุญนะครับแต่ผมก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรพลันชัยนะครับถึงแม้ว่าสถิติจะดูเป็นรองเคยแพ้มาก็จริงแต่วันนี้การเตรียมตัวดูดีกว่านะครับและถ้าชกที่ช่อง7 สีนะครับบรรยากาศ หน้าเสือไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับเพราะว่าค่ายมวยพลันชัยนะครับความเชื่อถือดีอยู่แล้วนะครับเลทหลังช่างนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงเพชรพลันชัยเป็นต่อในราคา 2-1 นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงเลยนะครับเพชรพลันชัยครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยไทย7สีในวันนี้นะครับ คู่ที่1ครับเลทเปิด2ไฟเลทเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับนิวปกรณ์สอโชคมีชัยนะครับเป็นต่อ 5-2 ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับนิวปกรณ์สอโชคมีชัยคู่ที่2นะครับเลทเปิดอยู่ที่1สยามสอเดชพันธ์นะครับฝ่ายแดงนะครับเป็นต่อ 19คู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตะวันเพชรจินดาคู่ที่3นะครับเลทเปิดเสมอแดงนะครับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลคู่นี้ก็ชอบอยากให้รองมาที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับวันวิเศษลูกบ้านใหญ่คู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการนะครับเลทเปิด 2-1 อยู่ที่ฝ่ายแดงเพชรพลันชัยชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรพลันชัยครับและสำหรับมวยรักมวยชอบ1ตัวของมวยไทย7สีในวันนี้นะครับชอบไปที่คู่ที่1เลยนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับนิวปกรณ์สอโชคมีชัยครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งนึงนะครับเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับก็ขยับขยายนะครับเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยนะครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ